เก้า วิธีพัฒนาความคิดเชิงบวก วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการนะครับในเรื่องของกระบวนการคิด เพราะว่าถ้าเราคิดเป็นคิดบวกนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากกว่าเดิม แม้ว่าเราจะเจอเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานาก็ตามทีครับ แต่ถ้าเรามีความคิดที่ทำให้เรามีความสุข หรือเขาเรียกว่าการคิดบวก positive thinking ก็นำมาซึ่งความสุขในขณะที่เราก็ยังเจอปัญหาเจอมรสุมชีวิตต่างๆ อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีในการพัฒนาความคิดเชิงบวกแล้ว ก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขอยู่กับบนโลกใบนี้ได้อย่างแท้จริงนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาความคิดเชิงบวกนะครับ กับ เก้า วิธีที่จะพูดถึงในวันนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายหลายวิธีเลย แต่เราจะนำมา เก้า วิธีก่อนนะครับ มาเล่าให้ฟังกันว่า เก้า วิธีอะไรที่จะเป็นตัวช่วยพัฒนาทักษะหรือกระบวนการคิดเชิงบวกให้กับเรานั่นเองครับ ข้อแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเราอยากจะคิดบวก เราก็ต้องอยู่กับคนที่คิดบวก ข้อแรก การที่ความรู้สึกดีๆจะเกิดขึ้นก็มาจากความคิดดีๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเพื่อนหามิตรที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใส เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดด้านดี ถ้าหากเราไปอยู่กับคนซีเรียส คนจริงจังกับชีวิตนะครับ หรือมีอะไรก็จิตตกทุกข์อยู่ตลอดเวลานั้น ก็เป็นเรื่องยากครับที่เราจะคิดบวกได้ เพราะว่า เราไปอยู่ใกล้กับคนที่เป็นยังไงก็มีโอกาสที่เราจะดึงดูดหรือเป็นอย่างนั้นนั่นเอง ซึ่งจากงานวิจัยส่วนใหญ่ก็เผยว่า ความเครียดเป็นอารมณ์ที่ติดต่อจากอีกคนหนึ่งได้นั่นเอง โดยที่ตัวเรามักจะไม่รู้ตัวเลยว่าทัศนคติของเรานั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนไปทีละนิดครับ จนกระทั่งพฤติกรรมแสดงออกมาชัดเจนว่านิสัยเราเริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนที่เครียดเป็นคนที่จริงจังแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะ มีความคิดเชิงบวก แล้วก็มีความสุขเนี่ย สิ่งแรกก็ต้องหาสังคมหาเพื่อนนะครับ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาแลดูเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตแบบนี้ก็ได้นะ ก็เราก็จะไปดึงดูด ความคิดเชิงบวก มุมมองต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขเหมือนกับเขานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อแรกเลยไม่ยากนะ ต้องเข้าไปผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ดีกับสังคมที่เขาคิดบวกนั่นเอง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความคิดเชิงบวกได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อสองครับ การที่จะมี ความคิดบวกแล้วก็มีความสุขนั้น ก็จะมาจากร่างกายเราด้วยส่วนหนึ่งนะ ก็คือเราต้องหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอครับ เพราะการออกกำลังกายมันก็เหมือนกับการขับของเสียออกผ่านทางเหงื่อนั่นเอง แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเหมือนได้ปลดปล่อยพละกำลังพลังงานต่างๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วิธีนี้ก็คือหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ให้ได้สัปดาห์ละสักสามครั้งก็ได้นะ ครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที เพื่อที่จะเป็นการปลดปล่อยพละกำลังที่อาจจะเคร่งเครียดต่างๆออกไปนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธี physical นะ ก็คือไปออกกำลังกายนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่สาม เขาบอกว่าให้หมั่นคุยกับตัวเอง คนที่คิดบวกครับ ก็มักจะคุยกับตัวเองอยู่เสมอ ในที่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้คิดอะไรแต่บวกไปหมดนะ ก็อาจจะพิจารณาในด้านลบ ด้านบวกต่างๆนะครับ แล้วก็เรียบเรียงกระบวนการคิด แล้วก็ลองพลิกมุมมองจากมุมมองที่เรามองโลกในแง่ร้ายเนี่ย ลองมองหาจุดดีในสถานการณ์เหล่านั้น แล้วก็พลิกมุมมองให้เป็นเชิงบวก แบบนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจโลก แล้วก็มองโลกในแง่มุมที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละ แต่แค่เราหัดมองหาด้านดีที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี แล้วก็ฝึกพูดกับตัวเองนะครับ หรือว่า positive self talk พูดให้กำลังใจตัวเองนะครับ เช่น ฉันทำได้ ฉันเรียนรู้ได้นะครับ ฉันสามารถผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้แบบนี้ แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมีทางออกอย่างแน่นอน ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่หรอกครับ คำว่าปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ตัวเราไปคิดว่ามันใหญ่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามองว่าปัญหาเหล่านั้นมันเป็นปัญหาแค่ฝุ่นขี้ผง แล้วก็เป่ามันก็ปลิวไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วมุมมองเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อนี้หมายถึงว่าให้กำลังใจตัวเอง positive self talk หมั่นพูดตัวเองนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่เจอมาแต่ละวันก็อาจจะหามุมมองในเชิงบวกของสถานการณ์นั้นๆนะครับ เพื่อที่ทำให้เราเข้าใจโลก และเวลาเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือไม่ดี เราก็ยังมองเห็นสิ่งดีๆในเรื่องเหล่านั้นได้ เช่นได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เรียนรู้ใหม่ๆนะครับ อันนี้แหละก็จะทำให้คุณนั้นถึงจะเจออะไรเข้ามาถาโถม คุณก็ไม่รู้สึกจะเป็นทุกข์อะไรนะครับ เพราะคุณมองเห็นด้านดีอยู่เสมอ ข้อนี้ก็ถือเป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีทีเดียวนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อสี่ การเขียนสิ่งดีๆ ประสบการณ์ดีๆ สิ่งที่เจอเจอดีๆในแต่ละวัน ข้อนี้คือคนส่วนมากครับ เวลาใช้ชีวิตประจำวัน ก็มักจะมองหาแต่สิ่งที่เป็นลบๆ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่สวยงามนะ ทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเขาเห็นสิ่งสวยงามประมาณ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นสิ่งไม่ดีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คนเราโดยปกติจะนิยมมองจุดผิดจุดด้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็คือการมองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเอง นะครับ ก็คือเห็นเหตุการณ์ต่างๆ มุมมองต่างๆนะครับ ให้มองหาจุดดีต่างๆออกมา แล้วก็เขียนบันทึกลงไปในแต่ละวันว่าวันนี้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ วันนี้เราถูกรางวัลนะครับ ได้ iPhone อะไรอย่างเงี้ย หรือเรา เราวันนี้เราได้ท่องเที่ยวในที่ที่เรามีความสุขต่างๆ <coughs> รวบรวมแล้วก็จดประสบการณ์ดีๆ เก็บเอาไว้นะครับ ในทุกๆวัน มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราฝึกมองด้านดีนะครับ มองเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นกิจวัตรดีๆ ที่เรามองเห็น แล้วก็จดบันทึกทุกๆวัน ทุกๆวัน ทำให้เราสะสม แล้วก็เป็นการฝึกฝน ทำให้เรามองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ แทนที่จะไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นลบ สิ่งที่มันไม่ดี แต่เราไปโฟกัสในสิ่งที่บวกนะครับ ยิ่งเราทำซ้ำๆซ้ำๆนะครับ จดบันทึกไว้ทุกๆวัน เหมือนเป็นไดอารี่ ความทรงจำแห่งความสุขเนี่ย ก็จะทำให้เราฝึกที่จะมองสิ่งต่างๆ ในแง่ดีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เรามาอ่านเราก็จะรู้สึกดีด้วย ให้ถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็บันทึกลงไป อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาความคิดเชิงบวกอีกวิธีหนึ่งเลยครับ วิธีที่ห้าเลยครับ วิธีที่ห้าพูดง่ายๆคือหัวเราะยิ้มนะ คนเรานั้นเขาบอกว่าหัวเราะเนี่ยแหละจะเป็นตัวสะท้อนอารมณ์ ว่าเรามีความสุขอยู่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเราก็มีอะไรเครียดมาตลอดทั้งวันนะ ถ้าเราเห็นสิ่งบันเทิงเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นการ์ตูน เป็นหนังตลกนะครับ การพูดคุยก็ลองหัวเราะออกมา ยิ้มแย้มออกมา ไม่ต้องไปสะสมความเครียดในจิตใจครับ หัวเราะให้มากๆเข้าไว้นะครับ ปลดปล่อยออกมาเยอะๆ แค่เพียงเท่านี้แหละ เราทำบ่อยๆ เราก็จะเหมือนกับคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะสม่ำเสมอนะครับ มันก็จะเป็นการพัฒนา ความคิดเชิงบวกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทำให้เรา แลดู อ่อนกว่าวัยด้วย แล้วก็ดูมีความสุขกับชีวิตนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร แค่มองเห็นสิ่งต่างๆ แล้วก็มีเส้นตื้นซะหน่อยนะครับ มองเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขสนุกสนาน แค่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ชีวิตมันมีความสุขนะ มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรามองเห็นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันนั่นเองครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่หก ข้อที่หกก็คือ ฝึกนั่งสมาธิบ้างครับ บางคนเนี่ยเวลาเจอปัญหาจะเจอปัญหามาตลอดทั้งวันนะ ก็เครียดแล้วก็ไม่สามารถหยุดกระบวนการคิดในนั้นได้ เช่นเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง คิดวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก จนบางคนเนี่ยนอนไม่หลับเลยนะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหยุดกระบวนการคิดนั้นๆได้นะครับ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่จะสามารถหยุดกระบวนการคิดนั้นได้ก็คือการฝึกสมาธิ จะเป็นการนั่งสมาธินะครับ นอนสมาธิหรืออยู่ในอิริยาบถใดๆก็สามารถที่จะฝึกสมาธิได้ เพราะสมาธิคือการฝึกจิตนะครับ ไม่จำเป็นต้องนั่งอย่างเดียว การฝึกสมาธิก็คือการกำหนดจิตให้มาอยู่ที่อย่างถ้าเกิด ที่เป็นลักษณะนั่งสมาธิก็คือกำหนดจิตที่อยู่ให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะให้จิตไม่หลุดไปคิดฟุ้งฟุ้งซ่านหรือคิดเรื่องลบๆนะครับ อันนี้เราก็สามารถทำได้แม้จะนั่งรออะไรอยู่นะครับ หรือนอนก็ตามทีนะกำหนดจิตจับให้จิตมาอยู่นิ่งๆ แล้วก็ดู การพองการยุบของท้องน้อยนะครับ ดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าออกลึกๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการฝึกจิตใจให้ปล่อยวางนะ ไม่ให้เราคิดฟุ้งซ่าน แล้วก็รู้เท่าทันอารมณ์ของเราว่าเรากำลังสุขหรือทุกข์ เมื่อเรากำหนดจิตมาอยู่นิ่งๆได้สักพักหนึ่งหายใจเข้าออกลึกๆ บางทีปัญหาที่เราเราคิดว่าใหญ่โตแล้วหาทางไม่ออกไม่ได้ก็จะคิดออกได้ เพราะจิตเราเริ่มนิ่งแล้วนั่นเองครับ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ยากลองทำดูนะครับ น่าจะช่วยพัฒนากระบวนการได้ทีเดียว กระบวนการคิดแล้วก็ ทำให้เราเป็นคนคิดบวกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดนะก็คือ อย่าไปคิดสิ่งที่มันเกิดไปแล้วเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะครับ ไปคิดซ้ำๆแล้วก็ไม่กังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิด แต่ให้อยู่กับปัจจุบัน ข้อนี้หลายคนนะครับ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วมันเหมือนเป็นสิ่งที่ สิ่งที่เป็นฝันร้ายนะครับ ทำให้เราคิดวนๆผ่านมา ห้า ปี สิบ ปี ก็ยังคิดกับคนโน้นคนนี้กระทำกับเรากับสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมนะครับ ต้องให้จำเสมอว่าสิ่งที่เป็นอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ ทิ้งมันไปอดีตที่เกิดขึ้นนะครับบางแล้วก็บางคนนะครับชอบกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คิดไปก่อนล่วงหน้าต่างๆนานาในแง่ลบทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะครับ ก็ต้องหยุดครับ คิดได้ระดับหนึ่งมองทางเป็นไปได้ เราก็หยุดกระบวนการคิดมาอยู่กับปัจจุบันว่าตอนเนี้ยเรากำลังนั่งกินข้าวอร่อยอร่อยอยู่นะครับ หรือเรากำลัง ออกกำลังกายในสวนอยู่อะไรแบบนี้ เอาจิตมาอยู่กับปัจจุบันนะ อดีตที่ผ่านไปทิ้งไป มันคือประสบการณ์ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผ่านไปแล้ว ส่วนอนาคตมันยังไม่เกิดก็คิดทางที่เป็นไปได้ แล้วก็หยุดมาอยู่ที่ปัจจุบันนั่นเองครับ การที่เรามัวแต่ไปคิดอดีตที่เลวร้าย อนาคตที่ยังไม่ถึงด้วยความกังวลเนี่ย มันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละ ทำให้เรามีความสุขมากกว่านั่นเอง ต่อมาครับมาถึงข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่ แปด ข้อที่แปดครับ เขาบอกว่าให้เชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกนะ หลายคนเนี่ยเกิดความทุกข์นะครับ เพราะว่าเจอปัญหาแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่มีทางออกนะคิดไม่ออกยังไงก็ไม่มีทางแบบนี้นะครับเขาบอกว่า ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการคิดว่าไม่มีทางออกหรือว่าสิ้นหวังนะคนบวกจะไม่คิดแบบนั้นนะครับคนที่คิดบวกจะคิดว่าทุกทางมีทางแก้ทุกปัญหามีทางแก้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แต่แค่เรามีสติแล้วค่อยๆคิดอย่างเป็นระบบหาผู้รู้นะครับสอบถามพ่อแม่ใช้เพื่อนนะครับแล้วก็พิจารณาถึงวิธีการที่จะแก้ปัญหานั้นเพราะทุกอย่างมีทางแก้อยู่แล้วนะครับเขาให้เชื่อเรื่องนี้ว่า ทุกปัญหามีทางออกนะอย่าคิดสั้นไปซะก่อนนะครับก็คือมองปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ตามระบบนะครับเราอาจจะคิดเป็นระบบ แยกแยะเป็นวิธีการต่างๆแล้วก็เขียนนะครับออกมาหรือปรึกษาคนที่อายุเยอะกว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับเพื่อน แล้วก็ต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกอย่างมีทางแก้แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เป็นข้อง่ายๆเลยสำหรับหลายคนที่ชอบจมอยู่กับปัญหาแล้วก็ คิดไม่ออกแบบนี้นะครับก็ต้องเชื่อก่อนว่าจะมีวิธีที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้แล้วก็มีทางออกเสมอนั่นเอง อีกข้อนึงครับข้อสุดท้ายแล้วข้อที่เก้า เขาบอกว่าถ้าเราจะพัฒนาความคิดเชิงบวกเนี่ยข้อหนึ่งก็คือว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ด้วย บางคนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นในตัวเองครับก็บอกว่าทำอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะเราต้อง พัฒนานะครับความคิดเชิงบวกแล้วก็พัฒนา ความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่า ทุกปัญหามีทางออกนะ แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำได้เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะสามารถทำได้แล้วเพราะว่าจิตใต้สำนึกเราสั่งให้เรา กระทำแล้วบอกว่าทำได้แค่นี้เองมันก็เป็นการคิดบวกอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปเราเชื่อว่าจะทำได้ถ้าคุณเชื่ออย่างสนิทใจแล้วก็ค่อยๆทำนะแล้วสิ่งเหล่านั้นคุณจะทำได้แน่นอนข้อนี้เป็นข้อง่ายที่สุดเลยแต่ว่าหลายคนก็บอกว่ามันยากที่สุดเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ลงมือทำด้วยความเชื่อนะครับแล้วสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริง แล้วคุณก็จะ มีความสุขด้วยเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามาตลอดว่าทำไม่ได้จนสามารถทำได้นั่นเองครับ วันนี้แหละเราก็นำวิธีการทั้งหมดเก้าวิธีนะครับในการพัฒนาความคิดเชิงบวกมาเล่าให้ฟังกัน ก็หลายวิธีก็สามารถที่จะนำไปปรับเปลี่ยนใช้ได้นะครับแต่ว่าวิธีการจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกหลายวิธีเลยครับแล้วท่านผู้ฟังมีวิธีการพัฒนาความคิดเชิงบวกกับสถานการณ์ต่างๆอย่างไรก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเก้าวิธีพัฒนาความคิดเชิงบวก